สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะ แม่หมอเพิ่งเสร็จเคสดูดวงส่วนตัวกันนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับ ดาวที่ส่งในช่องทางเพจนะคะ แล้วก็ Super Thanks ที่ส่งในช่องทาง YouTube ขอบคุณทุกการกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นเพื่อนกันในช่องกันไปนานๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้และอยากทราบดีๆนะ ขอให้ออกมาใช่และออกมาตรงนะคะ ไปค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยนะ จะเป็นเรื่องราวของใครเอ่ย โอ้ย คนที่คุณนึกถึงตอนนี้แม่หมอมองว่าเขาเนี่ยกำลังดราม่าอยู่นะ ดราม่าที่เหมือนกับ เรากำลังพูดถึงในทิศทางความสัมพันธ์เนาะ มันเป็นทิศทางของการที่เขาจะหาเหตุกลับมายัง ทิศทางชีวิตของคุณอะแบบปัจจุบันทันด่วนแบบคุณตั้งตัวไม่ทัน หรือคุณคาดไม่ถึงอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่า กุลีกุจอมาเลยนะเหมือนกับว่า ฉันหลุดพ้นแล้ว ฉันอิสระแล้วอะไรประมาณอย่างนี้แล้ววิ่งแบบหน้าตั้งมาเลย มาในทิศทางของคุณ เพราะฉะนั้นอาจจะหมายถึงว่าช่วงเวลานี้เขาอาจจะกำลังหลุดพ้น จากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันพันธนาการเขาเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปได้ หลุดพ้นในที่นี้หลุดพ้นหนี้สินไหมหลุดพ้นความสัมพันธ์เก่าๆคาราคาซังไหมหลุดพ้น พวกคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่3ก็ได้นะแต่มันหมายถึงว่าอาจจะหลุดพ้นจากช่วงเวลาที่มันมีอะไรขั้นกลางที่ทำให้ต้องห่างกันไหมเช่น เขาอาจจะไปเรียนต่อไปอยู่ในสถานที่ที่ไกลออกไปอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จธุระจากตรงนั้นก็เหมือนกับรีบในการที่จะเข้ามายังทิศทางชีวิตของคุณแบบคุณตั้งตัวไม่ทันไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่ใดๆเดี๋ยวดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆนะโอ้ เขาเป็นความที่ สามไม้เท้ามันเป็นความที่มันมีเหตุการณ์ที่เขาจะต้องเลือกในอดีต อาจจะหมายถึง เลือกระหว่างความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเป็นรักซ้อนรักแทรกก็ได้เพราะมันสามไม้เท้าอ่ะ หรืออาจจะเลือกในทิศทางที่ว่าเขาจะไปเริ่มต้นงานใหม่ที่มันไกลออกไปไหม หรือไปเรียนต่อในทิศทางที่มันไกลออกไปไหมก็เป็นไปได้แล้วมันจะต้องเลือกว่าเขาจะต้องอยู่หรือเขาจะต้องเดินทางไกลอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะเพราะมันคือทิศทางว่ามันมีเหตุการณ์ในอดีตที่เขานั้นจะต้องห่างจากคุณนะ ไม่ว่าจะห่างจากด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ให้รู้ไว้ว่า เหตุผลไม่สำคัญเท่ากับว่าเวลานี้มันใกล้จะเสร็จสิ้นละและเขาก็เหมือนกับจะรีบมุ่งหน้ากลับมายังทิศทางความสัมพันธ์ของคุณนะคะแต่คุณเนี่ย ตั้งกำแพงเรียบร้อยละคุณอยู่ในทิศทางของคุณเองนะคะ คุณอยู่ในทิศทางของคุณเองในพื้นที่ของคุณเอง The Emperor เนี่ยเป็นคนที่ ตั้งกำแพงสูงเชื่อมั่นในตัวเองมีอีโก้แล้วก็ไม่อยากฟังไม่อยากรับฟังแล้วแสดงว่าในอดีตคุณน่าจะเคยพังพินาศกับเขามาพอสมควร เพราะจริงๆตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่จัดการปัญหาต่างๆได้ดี อยู่ในที่ทำงานบางคนอาจจะเป็นลักษณะผู้บริหารขึ้นไปละ หรือเจ้าของกิจการขึ้นไปละ แต่คุณยอมเขาในอดีต มันเป็นการยอมเพราะว่า คุณรักเขา คุณอยากช่วยเหลือ คุณอยาก support คุณยอมเขาในความสัมพันธ์ แต่ว่า ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร แต่ละคนมันมีเหตุผลต่างกันไป บางคนอาจจะต้องไปทำงานกันคนละที่ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ให้รู้ว่ามันมีทางเลือกในชีวิตของเขาณตอนนั้น และทำให้เขานั้นอาจจะต้องห่างจากคุณออกไป แต่เนี่ย มันเหมือนกับว่า พอเขาไปดำเนินการธุระเสร็จหรือเสร็จสิ้นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน ทำให้เขาไม่สามารถอยู่ในชีวิตของคุณได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือว่าต้องไกลกันออกไปอ่ะ เขากำลังจะมุ่งหน้ากลับมาหาคุณ แต่ที่แน่ๆที่แม่หมอเห็นคือ คุณตั้งกำแพงแล้วล่ะ คุณไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าลองเป็นลักษณะอย่างเงี้ย มันก็น่าจะเข้าข่ายว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรักแล้วล่ะ มันเป็นทิศทางว่าเขาจะกลับมาในทิศทางความสัมพันธ์ของคุณ เพราะว่าตลอดเวลาที่ห่างกันออกไป เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ The Devil คือมันเป็นความคิดถึง ถึงไกลกันยังไงก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีโซ่ตรวนที่ลากตึงพวกคุณทั้งสองคนน่ะ เข้าหากันอยู่ แล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกว่า เขา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วตอนนั้นเขาจากคุณไปก็จริง แต่มันเป็นการจากไปทั้งๆที่ยังรัก จากไปทั้งๆที่ยังรู้สึก แล้วเขาก็พกความรู้สึกของคุณ ไว้อยู่ในใจตลอดมา แต่เขาอาจจะเลือกที่ พักความสัมพันธ์กับคุณและไม่พูดคุยกับคุณนะ มันน่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์แบบรักทางเลือกแล้วล่ะ เหมือนเขาหันหลังกลับไปเพื่อจะไปเคลียร์ปัญหาก็ได้นะคะ เพราะทิศทางคือเนี่ยแปดไม้เท้าคือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาสำเร็จแล้วอ่ะ เขาจะวนกลับมาในทิศทางของคุณ นั่นแปลว่าเขาไม่ได้ลืมคุณ แต่มันเกิดการ ตัดจบเกิดการพังพินาศเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในอดีตก็ได้ เพราะว่ามันบอกว่ามันเป็นทางเลือก คุณอาจจะไปจับโป๊ะแตกเขาได้ก็ได้ แล้วมันมีการบีบบังคับ เพราะว่าทิศทาง The Emperor ไม่ยอมอยู่แล้วนะ มันมีการบีบบังคับให้อาจจะต้องเลือก ต้องพูดความจริงต้องอะไรสักอย่าง แต่คนคนนี้ หายไปแบบงงๆ เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่บอก แต่เลือกที่จะหายไปจากชีวิตเฉยๆเลย โดยไม่มีคำตอบใดๆ แต่มันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันไหมก็มีค่ะ แต่มีให้ตายยังไงเขาก็ไม่บอกประมาณอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันเลยเหมือนกับว่า มันต้องจบสะบั้นลงในอดีต คุณเลยตั้งกำแพงกับเขา คุณไม่อยากจะสานต่อกับเขา เพราะว่ามันเป็นความที่ทั้งเสียใจทั้งเสียความรู้สึก แล้วคุณมองว่าคุณไม่ได้อะไรกลับมาเลยในทิศทางที่ตลอดเวลาที่คุณทำกับเขาไว้ดีๆนะคะ แต่ตอนนี้ถามว่ามันห่างกันไปเขาก็ยังเห็นค่าคุณนะ ไม่มีการพูดไม่มีการจา แม้จะอยู่ทิศทางไกลกัน แต่ก็ยังมีการสอดส่อง ตามเฝ้ามองคุณอยู่จากช่องทางเท่าที่เขาจะดูคุณได้ เหรียญที่เขาถือไว้ในมือก็เป็นลักษณะที่ว่าเขายังมองว่าคุณเป็นสิ่งหรือว่าเป็นคนที่มีค่า เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเขาอยู่เสมอ เขายังประคองมันเอาไว้ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ม้าตัวนี้จะเริ่มออกวิ่ง นั่นหมายความว่าเขาก็อยากจะวนกลับมาในทิศทางของชีวิตคุณนะคะ เวลานี้มันเหมือนกับเขาขอหันไปตั้งหลักในทุกสิ่งทุกอย่าง กับปัญหาคาราคาซัง อาจจะเป็นปัญหา ความสัมพันธ์ที่ เขามีความสัมพันธ์เก่าที่คาราคาซังรอเคลียร์รอตัดจบด้วยการปลดหนี้ปลดสินก็เป็นไปได้ เพราะว่าไพ่7เหรียญที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะของคนที่ลงทุนลงแรงเพื่อที่รอเงินเม็ดเงินเม็ดทองรายได้งอกเงยขึ้นมา หรืออีกความหมายหนึ่งเขากับคนที่มันอยู่ในความสัมพันธ์คาราคาซังของเขาอาจจะเคยทำงานร่วมกันมาก่อนก็เป็นไปได้ อาจจะมีธุรกิจร่วมกันก็เป็นไปได้ แล้วมันตัดกันไม่ขาด คือต่อให้ตัดกันยังไงมันยังมีเรื่องงานเรื่องอะไรที่ยังต้องดีลมันเลยกลายเป็นว่า เขาต้องเลือกในช่วงเวลานั้น ก็เลยกลายเป็นว่า เขาต้องเดินออกจากชีวิตของคุณไปอย่างงงๆอะค่ะ อย่างเจ็บปวด แล้วก็มันเป็นการที่ คุณอาจจะจับโป๊แตกแล้วก็มีการทะเลาะจริงๆแหละ เพราะว่า The Emperor ไม่ยอมอยู่แล้วนะคะ ในทิศทางที่จะให้ฉันเป็นคนในความลับหรอ คุณไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทิศทางของเขาเวลานี้มันเลยกลายเป็นว่ามุ่งหน้าทำงานอย่างเดียวค่ะ แล้วก็อาจจะรอเคลียร์ในเรื่องของหนี้สินที่ เขาทั้งคู่อาจจะเคยได้ผูกอะไรกันเอาไว้ หรือว่าทำอะไรร่วมกันเอาไว้แบบนี้นะ คือมันเป็นทิศทางว่ารอหลุดพ้นแล้วจะวิ่งกลับมาทางชีวิตเธอทันทีเลยนะ ประมาณแบบนี้ เนี่ยค่ะ เขาบอกเลยว่าการกลับมาหาคุณมันไม่ง่าย มันเป็นการที่ห่างกันออกไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นการที่กลับมาหาคุณน่ะไม่ง่าย แล้วเขาก็รู้แล้วว่าคุณน่ะน่าจะตั้งกำแพงกับเขาเรียบร้อยละ แต่ต่อให้ยากยังไงเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะพยายามค่ะ พยายามให้กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งให้ได้แน่ๆ เขาจะยังไม่ยอมปล่อยมือคุณไปง่ายๆนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้จริงๆ และทุกสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขาในอดีตนั้น เขายังจดจำมันได้เสมอ เขาบอกว่าเขาไม่เคยลืมนะคะ แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ เขาต้องไปเคลียร์กับปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆ และเขาก็ไม่ได้อยากสูญเสียคุณนะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคตินิดนึงค่ะ ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ Love Bomb เกิดขึ้น โอ้โห มาตำแหน่งเดียวกันกับ8ไม้เท้าเลย อารมณ์เดียวกันเลย เขาอยากจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ อาจจะทำอะไรบางอย่างที่คุณคิดไม่ถึง เพื่อที่คาดหวังว่า อยากจะกลับมาทำให้คุณประทับใจ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะทำให้คุณน่ะ เรียกได้ว่า อภัยให้กับเขาหันกลับมาคุยกับเขาก็ได้นะ มันเป็นทิศทางคนอยากง้ออะค่ะ มันเกิดจากความที่ในอดีตเขาเองต่างหากที่อาจจะคิดไม่ได้รอบคอบนะ มันเป็นการที่เหมือนกับ เขาก็กำลังมีความสัมพันธ์เก่ารอเคลียร์แต่คุณก็เข้ามาเป็นทิศทางความรักที่ดีๆในชีวิตของเขา ความไม่แฟร์มันจึงเกิดในทิศทางของคุณ อาจจะชัดเจนไม่ได้ไหม อาจจะยังอยู่ในชีวิตแบบเปิดเผยกันแล้วกันไม่ได้ไหมอะไรอย่างนี้เขาอาจจะลากคุณมาเป็นคนในความลับอย่างไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าจริงๆคนคนนี้รักคุณไม่ได้อยากสูญเสียคุณแต่ในขณะเดียวกันไอ้เก่าก็ยังไม่ได้เคลียร์ออกไปจากชีวิตละสัก 100% คุณเจอทิศทางการที่ทำตัวเป็นเหมือนหมาห่วงก้างไหมของคนเก่าๆที่จบไปในทิศทางความสัมพันธ์เขาจบกันแล้วแต่มันยังแค่ อาจจะมีในส่วนของธุรกิจหนี้สินอะไรที่มันยังผูกกันอยู่อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณก็เข้ามา ชัดเจนอะไรไม่ได้สักทีแล้วเขาก็ให้สถานะความชัดเจนอะไรกับคุณไม่ได้ไหมเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจริงๆอะเขารักคุณนะแต่มันติดแค่ตรงนั้นมันเลยกลายเป็นว่าทิศทางที่เขามอบให้กับคุณกลายเป็นไม่มีความชัดเจนอะไรสักอย่างเลยอะในชีวิตของคุณมันเป็นความที่เขาไม่รอบคอบเองเพราะฉะนั้นอะมันก็เลยกลายเป็นว่า ทำให้เขาต้องยอมเดินจากไปทั้งๆที่เขายังรักอยู่เพียงเพราะเขาต้องการทำให้มันถูกต้องอะค่ะสำหรับคุณเพราะคุณก็ไม่ยอมแล้วนะในช่วงเวลานั้นตอนนี้วันนี้เขาดิ่งในเรื่องของคุณนะพระจันทร์เกิดขึ้น พระจันทร์น่ะทำให้จิตใจเขาอ่อนไหวอารมณ์ของเขาตอนนี้จะมีความยิ่งดึกยิ่งคิดมากยิ่งกังวลยิ่งสอดส่องในเรื่องของคุณแล้วกัน หรือว่าคิดมากในเรื่องของคุณเยอะโดยเฉพาะเวลาที่เขาอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้นะคะเวลาของเขามันจะเป็นเวลากลางคืนเขาคิดเสมอถึงทิศทางที่คุณเคยให้เขามาตลอดในทุกๆอย่างทิศทางชีวิตของคุณคุณให้เขามากกว่าเป็นผู้รับอีกนะเนี่ย พระพรหมคือเทพชั้นสูงสุดและเป็นแต่ผู้ให้เป็นพระผู้ให้เพราะฉะนั้นทิศทางที่เขามองคุณก็คือ เขายังรำลึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขาเสมอแต่เขานั้นสิไม่สามารถตอบแทนอะไรคุณได้เลยอ่ะมันเป็นลักษณะเหมือนคุณให้เขาฝ่ายเดียวอ่ะเขามีแต่รับฝ่ายเดียวอะค่ะคนคนนี้ จริงๆสำนึกรู้อยู่ในใจตลอดเวลานะแต่เขายัง ติดเรื่องคาราคาซังเก่าๆในชีวิตอะค่ะมันทำให้เขามา ในชีวิตของคุณไม่ได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แม่หมอเห็นคือมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งไหมเกิดการ จับโป๊แตกได้แล้วทะเลาะเบาะแว้งกับไอ้คนเก่าๆที่อยู่ในความสัมพันธ์ชีวิตของเขาอะมีการแข่งแย่งชิงกันละกันแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่าทะเลาะกันจนเกินขีด limit ที่คุณจะทนไหว เพราะว่าคุณก็ชัดเจนคุณก็อะไรทุกอย่างแต่เขากลายเป็นว่าลอยลำอยู่คนเดียวให้คุณทะเลาะกันกับคนเก่าๆของเขาไหมแต่เขาลอยลำนึกออกป่ะเพราะว่าเขาเดินหายออกไปเฉยๆอาจจะไม่ได้เคลียร์อะไรอะไรแบบนี้หายไปแบบอย่างนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นชนวนตรงจุดนี้ที่ทำให้คุณกลายเป็น Emperor ขึ้นมาเลยคือจากคนที่เป็นคนอ่อนหวานในชีวิตของเขาทำเพื่อเขาได้ทุกอย่างกลายเป็นคนที่ ตั้งกำแพงอีโก้สูงส่งเลยอะเพราะว่าเขาทำกับคุณแบบนี้แล้วคุณก็เจ็บมาเยอะ ตอนนี้ที่แม่หมอเห็นนะ Strength ออกเห็นไหมคุณเจ็บกับเขามาเยอะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองละคือคุณนะตั้งกำแพงแล้วคุณไม่เอาแล้วนั่นเอง คนคนนี้เขายิ่งรู้สึกกับคุณเยอะมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นความติดค้างมันเลยกลายเป็น Devil ไงว่ารู้สึกผิดแล้วมันเหมือนเอาคุณออกจากชีวิตออกจากหัวอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้เวลาที่มันห่างกันไป เขาคิดถึงเขาก็จะมีแค่เพลงที่เขาฟังแล้วนึกถึงคุณน่ะเขาจะเปิดเพลงบทนั้นน่ะ ฟังวนๆเวียนๆอยู่เสมอ เพราะเขามีความรู้สึกว่า ชีวิตอ่ะ เขาขาดคุณไม่ได้ คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา แต่มันดันเข้ามาเจอกันในจังหวะเวลาที่เขานั้นยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองอะค่ะ ประมาณเนี้ย ตอนเนี้ย The Lover ลงรักคุณนะ เขารักคุณมาก แล้วมันเป็นทิศทางว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะสูญเสียเลย ความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณก็คือเขามองว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปได้ถึงเป็นคู่ชีวิตกันอะไรกันแบบนี้นะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับความหวังของเขาตรงนี้มันห่างไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่า วิบากกรรมหรือกรรมเก่าของเขากับคนเก่าๆยังไม่หลุดออกจากกันนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็ไม่ยอม ตัวคุณก็ตั้งกำแพงไปแล้วนั่นเองนะ ตอนนี้เขาหาแต่โอกาส เมื่อไหร่ก็ตามนะที่เขาหลุดจะพ้นจากตรงนั้น เขาบอกเลยค่ะว่ามันคือโอกาส เพราะฉะนั้นคำว่าโอกาส คนคนนี้พอหลุดจากสิ่งที่มันไปมัดไปพันธนาการเขาไว้เนี่ย เขาจะแจ้นเข้ามาในชีวิตของคุณเลย เพราะเขามองว่าคุณคือเป้าหมายปลายทางจริงๆที่ชีวิตเขาอยากมี เป้าหมายปลายทางที่ว่าคือเขาคาดหวังนะ ว่าอยากจะเป็นถึงขั้นครอบครัวกับคุณเป็นคู่ครองกันอะไรแบบเนี้ย ความชัดเจนเขาจะอยู่ที่คุณ นั่นก็คือเป้าหมายชีวิตของเขามันคืออยู่ที่คุณนะคะ ว่าเขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง อยากอธิบายให้คุณเข้าใจ แต่อยู่ที่คุณแล้วว่า ความที่เป็น The Emperor นั้นคุณจะลงให้กับเขาได้ไหม สิ่งที่เขาเห็นกับคุณตอนนี้ก็คือคุณมีคนเข้าหาคุณเยอะนะ พระลักษณ์หน้าทองเป็นลักษณะมันเมตตามหานิยมเลย มีคนเข้าหาคุณเยอะมาก มีคนนิยมชมชอบในคุณเยอะมาก บางคนอาจจะเหมือนกับอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนๆ กลุ่มคนที่ทำงานด้วยกันคือเป็นเหมือนดาวเด่นอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นทิศทางที่เขามองคุณเขาก็จะมองคุณจากสิ่งที่เขาสัมผัสได้ สิ่งที่เขามองได้ บางคนอาจจะเกิดจากการที่ไปไถ่ถามจากคนรู้จักที่รู้จักคุณและรู้จักเขาร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ เขายังมองคุณอยู่ตลอดเวลา เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา และรอจังหวะเวลาที่อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์ อยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณนั่นเอง แต่อยู่ที่คุณละค่ะว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะว่า Oracle จะสรุปว่ายังไงได้บ้างนะคะ เนี่ยเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณน่ะอยากแก่ไปด้วยกันนะคะเห็นปะอยากมีลูกที่น่ารักอยากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวร่วมกันในบ้านหลังเดียวกันเพราะว่าคุณน่ะคือคนที่เขา มองว่า มันเติมเต็มชีวิตเขาได้ดีที่สุดและชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมก็คือ มีคุณมีเขามีลูกของคุณของเขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มันเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดอะค่ะเขาอยากกลับมารับผิดชอบในชีวิตของคุณนั่นแหละนะ แล้วไงต่อคะ ตอนนี้เขาก็ลงมือทำแล้วการลงมือทำคือการที่เขาเดินหันหลังจากคุณไปนั่นแหละ เพื่อที่จะไปเคลียร์กับสิ่งต่างๆที่มันเคยผูกมัดเขาเอาไว้หรือมันเป็นปัญหาระหว่างเขากับคนเก่าๆของเขาเพราะฉะนั้น เขาก็คาดหวังว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะทำให้เขาอะหลุดพ้นได้จริงๆสักทีเพื่อกลับมาในทิศทางชีวิตของคุณนะคะเขามองว่าคุณน่ะเป็นเหมือนครอบครัวของเขาไปแล้วเป็นเหมือนคนคนเดียวกันไปแล้วบางคนอาจจะลึกซึ้งกันแล้วอะไรกันแล้วหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วเพราะฉะนั้นทิศทางของเขาเขามองว่าคุณคือครอบครัวคุณคือคนในชีวิตของเขายังไงก็ตามเขาจะมาตามคนในชีวิตของเขากลับมาและเขาพร้อมที่จะสู้ กับทุกสิ่งอย่างทุกปัญหาและอุปสรรค ที่มันถาโถมเข้ามาเขายังคาดหวังอยู่ว่าถ้าเขากลับมาในชีวิตของคุณเขาจะสามารถอธิบายให้คุณยอมรับเขาได้และเข้าใจเขาอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นครอบครัวได้อีกครั้งหนึ่งแต่จะกลับมาได้นั้นไหมอยู่ที่ใจคุณนะคะมันเลยกลายเป็นว่าช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านมาเขาเลยต้องจำใจจากจำใจต้องเดินออกจากชีวิตกันและกัน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้เขาได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งอย่างไร้มลทินไม่มีพลังงานเก่าๆมา อยู่ขั้นกลางระหว่างพวกคุณอีกเลยอันนี้คือความคิดที่คนคนนี้คิดนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะคะถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ